สวัสดีครับไร่เครือบงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับเราก็อยู่ในสวนฝรั่งกิมจูของเราเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็แดดกำลังพอดีเนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่อ่าฝรั่งนะครับ ลูกฝรั่งนะครับ ผมของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะ ลูกใหญ่แล้วนะครับ ผมลูกเท่าเหรียญห้าเหรียญสิบแล้วนะครับ พี่น้อง ลูกมีขนาดที่จะพอห่อแล้วนะครับก็เลยมื้อนี้จะมาห่อฝรั่งเนาะก็เลยจะมาเฮ็ดแบบ คลิปนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ก่อนที่เขาจะห่อนะครับ ผมมันมีขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งนะครับ ผมที่ คิดว่าสำคัญนะครับ ผมสำคัญมากเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะห่อลูกฝรั่งนะครับ ผมนั่นก็คือนะครับ สิ่งที่เขานะครับเอาไปฉีดพ่นใส่กับ ลูกนะครับ ลูกของฝรั่งนะก่อนที่เขาจะห่อนะครับ ผมมันคืออีหยังนะครับ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังแล้วก็พาเฮ็ดนะครับ ผมว่าต้องเฮ็ดแบบใดเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเนาะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร่เครือบงคลเกษตรผสมผสานนี้ด้วยพี่น้องเด้อไปกันเลย อ่าครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ ผมในการที่เขาจะห่อฝรั่งนะครับ นั่นก็คือฟอกกี้นะครับเขาเอามาให้อย่างนะครับอ่าก็คือว่าเอามาผสมนะครับกับน้ำส้มควันไม้นะครับ พี่น้องนี่นะครับ น้ำส้มควันไม้เขาจะเอาผสมกับน้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็ประมาณสักน่าจะครึ่งลิตรเนาะเนี่ยครับน้ำในฟอกกี้เนี่ยอาจประมาณจะครึ่งลิตรนะครับแล้วก็ เอาน้ำส้มควันไม้นะครับ ประมาณฝาหนึ่งนะครับ เอาตรงที่เป็นน้ำใสๆนะครับ ฝาหนึ่งผสมเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปฉีดพ่นใส่ลูกฝรั่งนะครับ ผม ใส่ลูกฝรั่งก่อนห่อเนาะหลังจากที่เขาทำความสะอาดอ่าใส่แปรงสีฟันอ่าขนนุ่มนะครับ ผมทำความสะอาดตามขั้วนะครับเขาแล้วเนาะกำจัดพวกมดแมลงนิดหน่อยออกแล้ว แล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำนะครับ ฉีดลงไปนะครับ เหตุผลว่านะครับทำไมถึงใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ กะหลายๆคนนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับอาจจะเห็นอยู่ใน YouTube นะครับผมเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำให้ผิวสวยรสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยครับบางบางส่วนนะครับหลายๆส่วนแหละนะครับ อาจจะใส่เป็นพวกอ่า ฮอร์โมนนมสดอย่างสี่นะครับ ผม กะดีขึ้นกันครับผมดีขึ้นกัน แต่ส่วนเขาเนี่ยบ่ได้ใส่นะครับ ส่วนนั้นน่ะใส่เป็นน้ำส้มควันไม้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมใส่ตัวนี้อย่างเดียวใส่มาตลอดนะครับแล้วกะ อ่าลูกของสีดาเขาเนี่ยครับผมกะผิวสวยผิวงามนะครับ อ่านะครับเป็นอย่างคือใส่เนาะที่นี่นะครับก็คือว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้แหละครับว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยแบบ เยอะแยะมากมายนะครับผม หลายๆเนาะ อ่านะครับก็คือหนึ่งแหละเรื่องของการไล่แมลงนะครับผมพวกไล่ เพี้ยนะครับผมเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งนะครับ พวกนี้นะครับมันมักมาอยู่น้ำตามขั้วตามลูกนะครับผมของฝรั่งเนี่ยก็สามารถที่จะไล่หรือว่ากำจัดได้เนาะสองก็เป็นเรื่องของพวกเชื้อรานะครับผมต่างๆที่มันจับอยู่ตาม ลูกเขาเนี่ยครับผมน้ำส้มควันไม้ก็จะช่วยได้ก็จะเฮ็ดให้ ผิวเนี่ยนะครับสวยเนาะนะครับผม นี่ก็หลักๆนะครับหลักๆแต่เรื่องของรสชาติเรื่องของความหวานอย่างสี่อาจจะ ซอยได้หรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องของปุ๋ยหรืออย่างพวกแหละครับแต่น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็ซอยได้หลักๆประมาณนี้นะครับก็คือมันสะดวกครับเราบ่ต้องผ่านการหมักบ่ต้องไปผสมอย่างอื่นนะครับหลายตัวให้มันยุ่งยากเนาะก็คือว่าใส่ตัวเนี่ยอย่างเดียวจบเลยนะครับผม อ่านะครับอันนี้ก็เป็นที่เขาสั่งมาตลอดนะครับอันนี้ก็ตามเจ้านี่แหละนะครับผมที่ที่ผมสั่งมาตลอดนะครับอันนี้ก็บ่ได้มีรายได้อหย่างจากเพิ่นนะครับแค่เขาใส่แล้วมันโอเคนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับผู้ใดที่สนใจเนาะอยากจะเอาไปลองใช้ดูนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับเขาก็ใส่แค่นี้แหละครับพี่น้องใส่แค่นี้เนาะวิธีการใช้นะครับกับน้ำเนี่ยฟอกกี้นะครับประมาณ ครึ่งลิตรนะครับครึ่งลิตรเขาก็ผสมไปเลยครับ เอาน้ำส้มควันไม้เนี่ย หนึ่งฝา นี่อาจจะบ่เต็มดีนะครับ มันก็ผสมไปครับน้องนี่ แค่นี้ครับผม สั่งมาขวดเดียวนี้ ผมจำไม่ได้นะครับว่าราคาจากบาทเนาะ เพื่อนๆก็ไปตามหาเอาครับผมนี่ตามนี่แหละนะครับ ไปตามหาเอานะครับ มีหลายครับผมมีหลายน้ำส้มควันไม้เนี่ยมีหลายเจ้าที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ฝาให้แน่นนะครับเขย่า แค่นี้นะครับเขาผสมแค่นี้เขาก็ห่อได้เบิดมือแล้วครับพี่น้อง เนี่ย แค่นี้เองนะครับเคล็ดลับนะครับเป็นเคล็ดลับดีๆที่เอามาบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะทำให้อ่าไล่แมลงได้นะครับผมไล่แมลงได้เรื่องของเชื้อรานะครับเรื่องของผิวสวยนี่ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสะดวกง่ายปลอดภัยนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผม แค่นี้เองเนาะวันนี้ก็เอาเคล็ดลับดีๆนะครับผมในการผสมน้ำส้มควันไม้นะครับฉีดพ่นลูกฝรั่งนะครับก่อนที่จะห่อเนาะนะครับโอเคครับพี่น้องครับวันนี้ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องไร่เครือบุคคลเกษตรผสมผสานนะครับผมมือนี้กะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะโอเค ลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ